ถ้า4ล้อนี่คือเราสามารถขับรถโดยคนที่ไม่เคยขับก็ขับได้แค่บิดคันเร่งในจังหวะให้ได้ก็พอแล้ว
แล้วมันขับยังไงครับมันเหมือนรถปกติไหมครับ
ก็เป็นลักษณะการบิดคันเร่งครับสวัสดีครับ วันนี้เกษตรช่างเหลิมจะมา ทำบุญนะครับมาถวาย รถไฟฟ้าให้กับหลวงพ่อ ซึ่งอายุมากแล้วเดินไม่ไหวท่านนิมนต์หลวงพ่อขึ้นรถครับ หลวงพ่อท่านอายุ เท่า
อายุ90 กว่าปีแล้ว
หลวงพ่ออายุ90กว่าปีแล้วท่านเดินไม่ไหวเกษตรช่างเหลิมเลยพร้อมญาติมิตร
94ปี 96 ปีแล้ว
ในทางด้านบุญนะครับก็เลยมาร่วมกันทำบุญถวายรถไฟฟ้าให้กับหลวงปู่1คันเราจะพาสาธิตรอบหนึ่งรอบนะครับ
ครับ <chuckles>
พาหลวงปู่กลับกุฏินะครับ อันนี้คันเร่งจะเป็นบิดปล่อยก็หยุดนะครับ บิดลงก็ปล่อยนะครับ
โอเคเดี๋ยวส่งหลวงปู่เสร็จมารีวิวอีกทีหนึ่ง ว้าว
นิมนต์หลวงพ่อลงครับ
อืม พ่อไปรับหลวงปู่
ลงมาดูหลวงพ่อครับหลวงพ่อ อายุมากแล้วอย่างนี้นะ90 ปีแล้ว
โอเค
อันนี้เราก็ได้ทำหลังคาแบบชั่วคราวนะครับ
พ่อ
กันฝน ให้โดยสแลนนะครับ กันฝนไม่ให้เปียกนะครับ
อืม
ก็ขออนุญาตจบ นำเสนอท่านนี้ครับจากเกษตรช่างเหลิมครับขอบคุณครับ
อืมครับ อันเนี้ยเนี่ยทำไมต้องเป็น4ล้อมันมี3ล้อกับ10ล้อ4ล้อใช่ไหม
อ๋อ
ทำไมพ่อเอาแบบ4ล้อครับ
แบบถ้าเราสามล้อคือเนื่องจากหลวงพ่อยังไม่เคยขับรถ นะครับถ้าท่านจะใช้สามล้อการทรงตัวอะไรจะไม่ได้ ก็เลยใช้สี่ล้อเพื่อ
อืม
ให้การทรงตัวได้ดีขึ้น
อืมทรงตัวดีกว่า
ทรงตัวดีกว่าสามล้อสามล้อมันสำหรับคนที่เคยขับรถมาก่อนแล้วถ้าสี่ล้อนี่คือเราสามารถขับรถโดยคนที่ไม่เคยขับก็ขับได้แค่บิดคันเร่งในจังหวะให้ได้ก็พอแล้ว
แล้วมันขับยังไงครับมันเหมือนรถปกติไหมครับ
ก็เป็นลักษณะการบิดคันเร่งอย่างเดียวนะครับ
ยังไงครับ
เราบิดคันเร่ง เราจะนะครับเราเปิดเครื่อง นะครับแล้วก็
ไหนปุ่มเปิดอยู่ตรงไหน
เปิดสวิตช์
อ๋อเป็นรีโมทเหมือนรถยนต์เลย
กุญแจนะครับ รีโมทมันโดนหน้าพี่โรมันรถยนต์นะครับผมก็แล้วก็เหยียบ เปิดสวิตช์เสร็จแล้วเหยียบ เบรก
มันคืออะไรครับอันนั้น
นะน่าจะเป็นเบรกนะครับเบรกนะครับแล้ว
อ๋อเบรก
ก็ใช้ตัวนี้เป็นคันเร่งนะครับคันเร่ง บิด
อ๋อ
ก็จะเดินหน้านะครับ
อ้าวไม่เดิน
แล้วไป เดินแล้ว
อ๋อ
มันเป็นจังหวะที่ตัวนี้ควบคุมต้องเหยียบด้วย
อ๋อเหยียบเบรกอยู่
ครับ อ๋อโทษทีดึงเบรกมือไว้
เดี๋ยวนะมีเบรกมือด้วยเหรอ
<laughs> ดึงเบรกมือนี่ไว้มันเลยไม่ไป
อ๋ออันนี้มีเบรกมือด้วยเหรอ
มีเบรกมือด้วยครับ แล้วก็นี่ครับแล้วก็ บิดคันเร่ง
อืม
มันก็จะไป
อ๋อมีกี่เกียร์ครับ
นะครับ มันจะเป็นลักษณะมันจะไม่เป็นเกียร์จะเป็นรอบมันวิ่งไปเรื่อยๆนะครับหน้าตัวนี้น่าจะเป็นตัวหมุนความเร็ว
อ๋อ อ๋อนี่คือความเร็วที่เราต้องการ
นี่ความเร็วมอเตอร์ ความเร็วมอเตอร์อันนี้ปัดน้ำฝน ปัดน้ำฝน
โอ้
ครับเราก็กะจังหวะหยุดเอานะครับผม อันนี้ไฟ
มันมีขึ้นลงนี่คือต่างกันยังไง
อันนี้คือนี่มันจะขึ้นลงมันเอง
อ๋อค้างไว้
ค้างไว้แล้วถ้าเกิดเรากะจะปิดก็ต้องดูจังหวะว่ามันไปสุดแล้วเราก็จะปิดมัน
อ๋อ
ครับโอเคนะครับแล้วส่วนเกียร์ถอยหลังก็เป็นตัว
อ๋อ
R
ตรงไหนครับเกียร์
ตัว R ตัว R อยู่นี่ครับตัว R
อ๋ออยู่ตรงนี้
ตัว R นะครับตัว R ครับ
อืม
อันนี้นะไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว
อ๋อนั้นไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อันนี้เลี้ยวขวา อันนี้ เลี้ยวซ้าย
อ๋อ
ครับผมอันนี้แต่
มีแต่ด้วย
มีแต่ด้วย ครับมีแต่ด้วยอันนี้ก็เบรกมือ เบรกหน้าอันนี้น่าจะเบรกทางเบรกหลัง ครับ
อ๋อ
เนี่ย ในถอยหลังเนี่ยเราใส่เกียร์ถอยหลังก็ถอยหลัง
อืม
คือการทรงตัวมันจะง่ายกว่า3ล้อถ้าเกิดคนที่ยังไม่เคยขับรถนะครับ ขับง่ายๆคันเร่งปิด
อืม
แล้วปล่อยมันก็จะหยุดแล้วเราไม่ต้องเบรกก็ได้ นะครับ
ไอ้นี่มันเราก็ต้องล้อนี่มันก็ต้องเติมลมด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับรถล้อก็ต้องมีเติมลมนะครับ
อ๋อ
มันจะมีการทรงตัวง่ายกว่าเราเลี้ยวก็ธรรมดา
อ๋อเลี้ยวเหมือนสามล้อเลย
เลี้ยวมัน3ล้อการบังคับเหมือน3ล้อ
อ๋อ แล้วนั่งได้กี่คนครับ
นั่งได้ 2คนครับคนขับคนหนึ่งกับคนซ้อนคนหนึ่งยกเว้นคนนั่งข้างหลังเด็กหน่อยก็นั่งได้3คน
อ๋อ
รวมคนขับ อันนี้ได้ซื้อมาจาก อีฮงมดแดงนะครับ
ขอนแก่น
ก็อีฮงมดแดงสารคามแต่เขามีสาขาเยอะ
สารคาม
ก็ขับรถมาจาก
อ๋อ
สำโรงทาบสุรินทร์
สนใจเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง
นะครับก็ได้อัตราส่วนลด ในราคาพิเศษเพราะว่าเอามาถวายหลวงพ่อ
<chuckles> อ๋อ
ต้องขอบคุณทางอีฮงเลยนะครับผมขอบคุณครับ
ผม สาธุครับ <chuckles> อันนี้มันขับได้เร็วแค่ไหนครับ
น่าจะไม่เกิน ประมาณไม่เกิน10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อันนี้มันมีใบทะเบียนมีเลขอะไรไหมครับ
ไม่มีอันนี้จดทะเบียนไม่ได้นะอันนี้ไว้ใช้ในที่ส่วนบุคคล
อ๋อออกถนนใหญ่ได้ไหมครับ
ออกถนนใหญ่ไม่ได้ออกถนนใหญ่ไม่ได้เพราะถนนใหญ่ใช้เฉพาะรถที่จดทะเบียนได้
อ๋อแล้วในหมู่บ้านชนบทอะไรแบบนี้ล่ะ
จริงๆหมู่บ้านอยู่หมู่บ้านก็ไม่ควรนำไปใช้เพราะมันมีรถใหญ่สัญจร
อืม
อันนี้จะใช้ในพื้นที่ที่มันขอบเขต
อืม
ที่มาถวายหลวงพ่อเขาวิ่งแค่ไปศาลา
ก็อ๋ออยู่ในวัดบริเวณวัด
อยู่ในวัดอยู่ในบริเวณวัดนะครับในที่ส่วนบุคคลว่างั้นเถอะที่ส่วนบุคคลที่วัดที่ว่า
อ๋อ อืมแล้วแบตอยู่ได้นานไหมครับ
ที่ไม่ต้อง น่าจะเขารับประกันปีหนึ่งนะเขาว่าแต่เราต้องดูอยู่ขึ้นอยู่กับการใช้และการชาร์จของเราด้วย
อ๋อชาร์จเต็มหนึ่งครั้งนี่ใช้ได้นานแค่ไหนครับ
หนึ่งครั้งไม่ยังไม่ได้ลองเลย
<laughs> เดี๋ยวมารีวิวอีกที
แล้วมารีวิวอีกทีครับแต่ต้องลองใช้ดูก่อนว่าชาร์จเต็มครั้งหนึ่งนานเท่าไหร่
อ๋อ อืม
น่าจะไม่ต่ำกว่า3 วันนะถ้าเราใช้ขี่ไปใกล้ๆนะ
ชาร์จไฟบ้านหรือว่าชาร์จกับอะไร
อันนี้ใช้ไฟบ้านปกติใช้ไฟ220 ธรรมดา
ต่อเข้านี่เลยเหรอครับ 220เข้านี่
ครับ ใช่ครับใช้ไฟ220ชาร์จจากระ
อยู่ตรงไหนอะ
น่าจะอยู่ใต้ เดี๋ยวหาก่อน เพราะตอนตรวจรับคนตรวจรับไม่บอก
อ้าว ตอนรับพ่อไม่อยู่ใช่ไหม
เขาไม่ น่าจะอยู่จุดนี้นะสายออกนาง เราหาที่อันนี้ที่วางสัมภาระ
อ๋อแล้วก็ล็อกได้ด้วย
ล็อกได้โดยมีที่ล็อก
เอากุญแจล็อกได้แบบเพื่อความปลอดภัย
ใช่จะล็อกได้ครับ น่าจะอยู่ที่ข้างหน้า อันนี้แบตอยู่นี่ ชุดแบตอยู่นี่ครับ ชุดแบตอยู่นี่
อ๋อ
ชุดแบตอันนี้กันกระแทกกันโฟมกันกระแทกแบต โฟมกันกระแทก
แบต 1 2 3 4 5 5เซลล์
5 เซลล์นะ
12โวลต์ใช่ไหม 12โวลต์5เซลล์อืม
ครับ ต้องหาจุดเสียบชาร์จ
อ๋อ ชาร์จตรงไหนเนาะ
ต้องมีที่นี่นั่นจะปุ่มนี้ตัวชาร์จ
อ๋ออยู่ตรงนี้
เนี่ยตัวชาร์จอยู่นี่ครับตัวชาร์จไฟ
ก็เป็นสาย AC เข้าไปเลย220โวลต์
ครับตัวนี้เข้าเลยจะมีตัวไออุปกรณ์ชาร์จอีกตัวชุดหนึ่งเสียบนี่แล้วก็เสียบไฟบ้านได้เลย
อืม
ครับผม
โอเคครับ อันนี้ที่พักแขน
นี่ที่พักแขนพับขึ้นลงได้
อ๋อ
ครับตอนขึ้นกับพับ ตอนนั่งก็ปิดกันตก
อ๋อกันตก
ครับ ขึ้นพับขึ้นก็เงยขึ้นพอระหว่างขับก็ปิดไว้กันตกกันเวลาสะบัดอะไรพวกนี้เราจะได้มีตัวพยุง
อืม อืม
มีพนักพิงละหัวตรงหลัง
<chuckles> มีหัวพิงด้วย
หัวพิงด้วย
โอ้ดีครับโอเคขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ให้พี่ไปตัดต่อ แต่จอดนี้ก็พอดีนะ
<chuckles> ครับ
โล่งดิ เราค่อยเลื่อนมาจอด
หลวงปู่ขับเป็นหรือยังอ่ะพ่อจะสอนหรือว่าให้อานางสอน
ถ้านั่งสอนก็ได้หรอกไม่ยาก
ให้แกขับเอง
ให้ท่านขับเอง แล้วเรายังไม่ได้มาถวายหลวงปู่เลยนั่งหลายหมู่เลย มาถ่ายรูปกันข้างหน้าเลย